ไอ้เชี่ยมึงก็มาเหอะลิปปงลิปโป้อะมาเหอะ มาไปเชื่อโคตรเหนื่อยเลย มาครับก็ขอขายของนิดนึงครับทางเรามีแฟนเพจแล้วนะครับผมก็อยากให้ไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพจนี้จะมีการ stream เกมในตระกูล Empire ต่างๆนะผมไม่ก็อัปเดตข่าวสารนะครับผม ครับผมก็อยู่กับเกม Dynasty Warriors หกนะผมวันนี้จะมาเล่นจูล่งนะครับผมก็ผม UNDERSCORE เองนะจะมาเล่นในโหมด normal กันเป็นไงไปดูกันเลย ในช่วงปลายศตวรรษที่สองราชวงศ์ฮั่นตอนปลายใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดลง เป็นช่วงเวลาแห่งไฟสงครามเริ่มต้นด้วยการจลาจลที่โด่งดังที่สุดของสามก๊กเรียกว่ากบฏโจรพวกผ้าเหลืองนั่นเอง ในช่วงเวลานี้เองที่มีอุปราชที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งมีนามว่าตั๋งโต๊ะ ผู้ว่าการได้ทำการต่อต้านเพื่อตอบโต้ความชั่วช้าของตั๋งโต๊ะท่ามกลางเวลาอันแสนลำบากเหล่านี้จูล่งได้ท่องไปดินแดนเพื่อค้านหาสถานที่ต่อสู้และไปปราบคนเหล่าชั่วร้ายและตอนนี้เขาพบว่าเขาอยู่ภายใต้ร่มธงของคนที่มีนามว่ากองซุนจ้านนั่นเองครับผม
Lord Gongsun Zan,
ในท่านกองซุนจ้าน
you can't start a fight here.
ท่านจะสู้ตรงนี้ไม่ได้นะ
Please,
ได้โปรดเถอะท่าน
let us walk away together.
พวกเรา เดินทางออกไปจากที่นี่จะดีกว่านะ
You'll see, Yuan Shao.
หน่อย แน่เจ้าอ้วนเซี่ยว ข้าคือผู้ที่จะมีชื่อ
I'm the one whose name will shine the brightest on the field of battle.
เสียงมากที่สุดในสนามรบเว้ย
Friend, thank you.
ข้าขอขอบคุณนะสหาย
It's lucky that he had you there by his side.
โชคดีที่มีเจ้าอยู่ข้างๆนะ ข้ากลัวว่าเพื่อนสมัย
I fear my fellow student has a temper.
เรียนของข้าจะโมโหเอานะ
Forgive me.
ขออภัยด้วย นะ
My name is Liu Bei.
ข้ามีนามว่าเหล่าปี
Let us defeat that traitor Dong Zhuo
เรามาปราบ ทรราชตั๋งโต๊ะกัน
and bring peace back to our land.
และนำ ความสงบสุขมาคืนสู่แผ่นดินเถอะ
Zhao Yun, what are you doing?
จูล่งเจ้าทำอะไรอยู่นะ
Zhao Yun is my name.
จูล่งคือชื่อของข้านะ
I hope we meet again,
หวังว่าเราจะได้พบกันอีก ในสนามรบนะ
perhaps on the field of battle. Master Gongsun Zan,
ท่านกองซุนจ้าน
what do you know of the man I was speaking to?
ท่านรู้ อะไรเกี่ยวกับชายผู้นี้หรือไม่นะ
Liu Bei?
เล่าปีนะ
He and I were students.
เขาและข้าเคยเรียนมาด้วยกัน นะ
He was always quite gentle, but that's pretty much all he
เขาเป็นคนอ่อนโยน อยู่เสมอเลยแหละแต่นั่นคือสิ่งที่สวยงามที่สุดนะ
Just gentle.
แค่คนอ่อนโยนกันเหรอ
No,
ไม่สิ
there's something about him.
มันมี บางอย่างเกี่ยวกับตัวเขานี่ มาครับผมอยู่ที่หน้าเลิกอาวุธกันแล้วนะครับผมก็อยากจะบอกว่าก็แอบเล่นไปแล้วนิดนึงแหละก็เพราะว่ามัน ลืมเปิดไมค์อ่ะเออลืมเปิดไมค์ก็เลือกหกสี่ละกันนะครับผมมาก็จะเป็นตัวที่แอบปั้นมาแล้วเป็นสีน้ำตาลนั่นเองนะครับผมเฮ้ยน่าเสียดายว่ะพอดีลืมอัดไว้นะครับผมไม่ใช่สิกดอัดไว้แล้วแต่ลืมเปิดไมค์ก็เลยต้องมาอัดใหม่นี่เองก็คือต้องยึดฐานธนูภายในสิบนาทีนะครับสำหรับ target นะแล้วก็ต้องเปิดประตูให้ได้ภายในสิบห้านาทีแล้วก็ปราบริโป้นะครับผมจะเป็นไงก็ไปรับชมกันเลยมาครับผมตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเกมกันนะอ่าฮ่าข้าเจอลี่ฉุยก่อนเลยนี่ว่าไอลี่ฉุยเจ้ามาได้ข่าวว่าเจ้าคู่กับกุยกีงั้นหรือเจ้าคู่กับกุยกีงั้นหรือเจ้ามาเลยข้ามีนามว่าจูล่งสุดหล่อข้าคือจูล่งสุดหล่อไงล่ะมาไป ตายไปซะเถอะมึงไอสัตว์ลิฉุยตายไปไอ้ลิฉุยไอ้ลิฉุยตายไปซะเถอะไอ้ลิฉุยมามาเลยมาเลยมามาไอ้แม่ทัพกระจอกมาเลยแม่ทัพกระจอกมาเลยเราต้องยึดฐานก่อนนะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องทำนะอินซีแดงมาจังหวะนี้จังหวะนี้เราอินซีแดงมานะครับผมมามาตัวฟ้ากันเลยทีเดียวอ่ากลัวจนหัวหดเป็นเต่าในกระดองงั้นเหรอไอ้พวกไม่เปิดรับโลกมาเลยตั้งตัวเป็นคนชั่วเราต้องรัฐประหารมันมาตายซะเถอะมึงไอ้สัตว์มายึดฐานไปสำเร็จลุล่วงหนึ่งฐานอย่างสบายใจชิวๆนะครับแล้วเหมือนข้าจะเจอแม่ทัพหนึ่งคนนะเหมือนจะอยู่ข้างนอกฐานมา ท่านเล่าปีท่านตามเข้ามาอย่างนั้นหรือเนี่ยท่านเล่าปีเป็นท่านที่มีบารมีสูงส่งเอ้ยลิเมงไอสัตว์มาถึงก็ฟันกูเกินไปอย่าฟันข้าอย่าฟันข้าไม่ดีไม่ดีไอสัตว์ ต่อไปก็ต้องยึดฐานอีกหนึ่งฐานสินะ อ่ามาที่ฐานแม่ทัพกระจอกไอ้พวกกระจอกแม่ทัพกระจอกทั้งหลายมาเลยข้ามีนามว่าจูล่งนะข้าจะปราบพวกโจรชั่วให้หมดหน้าที่ของเราคือยึดฐานนะฐานนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับต่อไปก็ต้องยึดฐานธนูนะครับผมตาม target ที่เราจะต้องทำนะครับผมมาเก็บฐานธนูไปแล้วนะครับผมหนึ่งฐานและอีกฐานนึงเป็น target ต่อไปนะต่อไปเราต้องไปปราบแม่ทัพเตียวเลี้ยวแล้วนะตอนนี้เราก็ยึดฐานไปพังๆนะรอเตียวเลี้ยวมามาแม่ทัพกระจอกเจ้าเป็นคู่มือของข้าในวันนี้โอ้ยไอสัตว์ธนูไอสัตว์เอ้ยกวนตีนแล้วนี่คือใครเนี่ยใครกันอ้าวฟานชูฟานชูก็ฟานชูมาเลยอ่าตายเร็วจังวะไอสัตว์กระจอกชิบหายกระจอกจริงอะไรจริงนะ อ่าฮะผมจะเล่าประวัติศึกนี้ให้ฟังนะครับผมประวัติศึกนี้ก็คือเป็นศึกไอพันธมิตรสิบแปดหัวเมืองนะครับผมเจอกับตั๋งโต๊ะนะครับเพราะว่าตั๋งโต๊ะนั้นเป็นอุปราชที่ไม่ดีนะครับก็เลยบุคคลก็เลยต่อต้านเยอะนะครับคิดล้มล้างราชวงศ์นะครับผมก็คือแบบว่า ก็คือแบบเหมือนกดหัวฮ่องเต้อะเหมือนให้ฮ่องเต้เป็นหุ่นเชิดได้เฉยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพันธมิตรสิบแปดหัวเมืองเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออทนไม่ไหวก็ฉันทนไม่ได้ละก็เลยต้องแบบว่าต้องระดมกำลังกันรวบรวมกำลังกันในการปราบตั๋งโต๊ะนะครับผม แม่ทัพหลักๆก็จะมีโจโฉนะครับมีซุนเกียนมีเล่าปีนะครับเล่าปีก็เป็นกองทัพอาสาสมัครนะครับตอนนั้นคนที่เป็นผู้นำทัพในตอนนั้นคืออ้วนเซี่ยวนั่นเองครับผมจะมีอ้วนเซี่ยวอ้วนสุดมีกองซุนจ้านนะครับจะมีไอ้ม้าเท้งด้วยครับม้าเท้งในประวัติศาสตร์ก็ระบุไว้ว่าเข้าร่วมนะครับผมในบางฉบับก็บอกว่าไม่ได้เข้าร่วมนะครับมายึดฐานธนูกันต่อเลยดีกว่า มามามาอีกคนนึงอยู่ไหนวะอีกคนนึงอยู่ไหนเอ่ยมาสำเร็จลุล่วงกับฐานธนูนะครับต่อไปต้องเปิดประตูไอเชี่ยเปิดประตูนี่แหละขั้นตอนที่นานไอชิบหายมาไอแม่ทัพกระจอกมามาไล่ปราบแม่ทัพไปก่อนปราบแม่ทัพไปก่อนยังวันนี้เฮ้ยพ่อมึงเกินไปละมึงจะเกินไปละมึงจะเก่งเกินไปละไอพวกนี้มึงก็อีกคนมึงก็อีกคนใครเนี่ยเนียวฟุงั้นเหรอมาเอ้ยพ่อมึงแรงเกินแรงจังวะไอพวกนี่ยิงปืนใหญ่มาได้ยังไงเนี่ยข้ารับไม่ได้จูล่งรับไม่ได้เฮ้ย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 เอื้อ มาปังทีนึงไอสัตว์นี่เก่งเกินไปละพวกนี้ ยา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 หนีก่อน ฮึบฮึบฮึบแม่นางเตียวเซียนแม่นางเตียวเซียน อ้าวอุ้ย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 ดีเฉยจูล่งดีเฉยแบบนี้ใช้ได้ฝีมือเจ้าใช้ได้นะจูล่งนะข้าประทับใจในตัวเจ้าจริง sub ผมก็สี่ร้อยกว่าๆแล้วนะครับผมก็อยากติดตามกันไปถึงห้าร้อยกันเลยทีเดียวก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะเติบโตไปด้วยกันนะครับผมช่องนี้ยัง sub น้อยนะก็ฝากติดตามมาได้นะครับผมแล้วก็มีลิงก์ donate นะครับก็ฝาก donate มาด้วยนะพี่เสือเป็นค่าข้าวค่าน้ำแล้วกันนะพังประตูไปพังๆก่อน พังไปพวกแรงงานพังไป พังไปใส่พวกแรงงาน นี่มันเกิดอะไรขึ้น เออ ดูนั่นสิ นั่นมันลุยโป้นี่ เอาไอ้เหี้ยตัวเป้งมาได้ไงเนี่ยไอ้สัตว์ เอออู้ save ก่อนกันตายไอ้เชี่ยโคตรแรงเลยอู้ดอกเดียวเกือบตายอ่ะเกือบพลาดแล้วไง อุ้ยถ้าตายเนี่ยร้องไห้นะ ถ้าตายดิร้องไห้ร้องไห้จริงไอ้สัตว์โคตรแรงเลยลิปโป้ไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยอยู่เฉยมาก็ทำเกือบตายอ่ะคิดดูเอาเหอะ เอ้ยไปซะมึงเก็บเลือดก่อนอ้าเก็บเลือดก่อนไม่เก็บเลือดก็ตายห่าแล้วจังหวะนี้อ๋อไอ้เชี่ยแรงกันวะ ท่านผู้ชมดูโคตรแรงอ่ะ มามามึงมามี special เปิดสู้ เออไปซะมึงเออไป เออ ไอ้เชี่ยมึงก็มาเหอะลิปปงลิปโป้อะมาเหอะมาไปเชื่อโคตรเหนื่อยเลย
One.
ไอ้เชี่ยแต่ละตัวกว่าจะปราบได้โคตรเหนื่อยอ่ะจริงๆเหนื่อยมากด้วยกับลิปโป้เนี่ยไอ้ตังโต๊ะมาเลยไอ้ตังโต๊ะมาเลยไอ้ตังโต๊ะไอ้ขวดซีอิ๊วตาสมบูรณ์ไปอยู่กับเขาทูได้ไหมพอดีรูปร่างลักษณะเหมือนกันเลยนะ มาเลยอ้าเกินไปแล้ว เออเกินไปแล้วเกินไปอ้า มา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 ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะมึงอ่ะไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตคนเนี้ย ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะไอคนชาติชั่วเหมือนนายกประเทศหนึ่งที่อยู่ทวีปตะวันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะแต่ข้าไม่บอกว่าเป็นประเทศอะไรละกันนะ มันเอ้ยตาย ตายไปเออตายไปตายไป กว่าจะจบเกมได้เหนื่อยแทบแย่นะครับกับการที่ต้องเจอกับทางตั๋งโต๊ะนะครับเป็นอะไรที่งานยากนะครับยากกับตรงลิปโป้ไม่ใช่ยากกับตรงตั๋งโต๊ะนะ กว่าจะชนะได้ก็ลำบากพอสมควรเลยนะครับผมคลิปก็จบอย่างสวยงามนะครับก็ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับฝาก donate กันด้วยนะครับผมก็อยากจะบอกว่าไอ้ ก็จะ sub ก็สี่ร้อยกว่าๆแล้วก็อยากไปถึงห้าร้อยนะครับผมก็ขอกล่าวปิดคลิปเลยละกันนะ ก็ถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้แบบชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็ขอจบคลิปเท่านี้สวัสดีครับผม ตอนนี้เจ้าพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ทั้งหมดนะอ้วนเซี่ยว คนที่น่ากลัวที่สุดก็คืออาชาขาวของข้านะเฟ้ย
Zhao Yun,
จูร่งเจ้าต่อสู้เกือบพอๆกับข้าเลยนะข้าต้องการให้เจ้ามาอยู่ข้างๆข้าเจ้าจะมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่ไปพร้อมกับข้าไงล่ะ ถูกต้องแล้วจะต้องได้รับเกียรติสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้ประเทศนี้ต้องการมากกว่าผู้กล้าซะอีก
Let us defeat that traitor Dong Zhuo and bring peace back to our land.
เรามาปราบ ทรราชตั๋งโต๊ะ และนำความสงบสุขคืนสู่แผ่นดิน
Master Gongsun Zan,
ท่านกองซุนจ้าน ความแข็งแกร่งทางกาย
physical strength will not bring back peace to our land.
จะไม่นำความสงบมาสู่พวกเรานะ
It is something else.
แต่มันจะเป็นสิ่งอื่นแทน
Lord, forgive me.
นายท่าน
I seek something greater than strength.
โปรดยกโทษ ให้ข้าด้วย ข้าแสวงหา
I find that I must leave your side for a time.
สิ่งที่มากกว่า ความแข็งแกร่งข้าพบว่าข้าต้องไปแล้วล่ะ อะไรกันเจ้าไปไหนจูล่ง
To search for what I seek.
เพื่อค้นหาสิ่งที่ตัวเองแสวงหาไว้ ข้าขอให้ท่านยกโทษให้ถึงจะฝ่าฝืนกฎก็ตามและข้ารู้ว่าข้าจะเริ่มต้นใหม่เล่าปีไง
There is more to that man than meets the eye.
ผู้ชายคนนั้นมีอะไรมากกว่าที่ข้าเห็นสิ